ชวนเล่น Challenge
ทำไมฉันตั้งกล้องไกลขึ้นทุกสัปดาห์เลยวะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชวนเล่น Challenge อีกแล้วนะคะ <laughs> รายการที่จะมาชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มาเล่นกันแบบมี Challenge วันนี้ค่ะน้องที่เจนนี่ชวนมาเล่นกันนะคะ เป็นผู้ชายที่เขาบอกว่ายิ้มได้ตลอดเวลายิ้มยิ้มยิ้มอยู่นั่นนะคะ น้องท๊อปแท๊ปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อ่ะก่อนครับ
อะไรอะไรอะไรใครให้ท
คิดถึงอ่ะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ไม่เคยเจอครับ
ก็เดินสวนกันตรงนี้บ้าง
ำแล้วไม่ทักกันด้วยเดินสวนกันไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
รู้สึกไงบ้างตอนที่เขาบอกว่าต้องมาเล่นกับพี่เจนนี่
ครับ กลัวสีปากพี่เจนนี่มาก
ชมพูไม่เข้าพี่เหรอ
นี่ไม่รู้ตัวเหรอ
ถามอะไรเกี่ยวกับท๊อปแท๊ปหน่อยดีกว่า ได้ข่าวมาว่าเป็นสาย cover เหรอ
ใช่ครับ
คือเต้นอย่างนี้เหรอ
อือทำไมเหรอ
ทำไมทำไม
เต้นจริงๆชอบเต้นครับผมเต้น cover ครับเพลงเกาหลีครับผม
หรอ เต้นเกาหลีเหรอ
ใช่
สอนเต้นบ้างได้ปะสอน
ได้ไปที่บ้านอีกผมเต้นให้ดู
เฮ้ยจริงเหรอ แต่ไปตอนตีสี่เลยนะ ไปแฮงๆมาเลย
ไม่ไหว
อะไรเจ็ดวันเหรอ
ไอ้สิฟัน โอ้
เออ เต้นอะ cover อะไรอย่างงี้ล่าสุดที่
ใช่
Meeting Room Alone เต้น cover เพลงอะไร
มาบ่อย
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
S R A C C E A R สอนพี่เลยหน่อย มันต้องเต้นกับเก้าอี้ด้วยนี่ใช่ไหม
ไม่ต้องเลื้อยเฉยพอแล้วเลื้อยอย่างเงี้ย
อ่ะ เปลี่ยนเพลงแล้วมา
เพลงอะไร
วงแคนกล้ามเป็นมัดมัดหนึ่งเซ็กซี่จังเลยอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามโอ้
อ่า
my boy my boy baby เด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 
เฮ้ยทำอะไรร้องเพลงเหรอเนี่ย
ร้องอย่างนี้อ่ะเดเดเด
นี่ก็เต้นเป็นเนี่ย
เอ้ย เลิกเต้นนั่งดีกว่า จบไปแล้วนอกจาก cover เนี่ยชอบทำอะไรบ้างปะ
นี่เป็นโนครับ
เฮ้ยจริงเหรออ่านปากของฉันนะ
เดี๋ยวพี่โต
อ่านปากของฉันนะ
พี่โตไม่ได้แต่งอย่างนี้
อ๋อเหรอ อ่านปากของฉันนะ โหอ่านกันใหญ่เลย เล่นเป็นโน
ใช่ครับ
อ่ะมาเล่นเกมกับพี่เจนนี่ดีกว่านะคะวันนี้กิจกรรมที่จะมาให้ท๊อปแท๊ปได้ challenge กันนะคะเป็นเกมที่มีชื่อว่าลูบคลำขยำ
ลูบคลำขยำทาย
อ๋อลูบคลำขยำ
ขยำไอ้ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ ขยำทายอ๋อ
<laughs> มาทำยังไงอะครับ
หมายถึงขยำอะไร
<laughs>
ขยำทายเหรอ
ใช่ขยำทายครับ
ง่ายมากเดี๋ยวเราจะมีวัตถุปริศนาสิบอย่างนะให้เลือกกันซึ่งเราสองคนจะต้องเลือกให้กันเนี่ยคนละสามอย่าง
อ๋อฮะ อ๋อผมต้องเลือกให้พี่
ถูกต้องแล้วพอท๊อปแท๊ปเลือกพี่ปุ๊บพี่ก็ต้องลูบคลำขยำแล้วก็ทาย
อ๋อ อือฮึ
ว่ามันคืออะไร ครบสามอันแล้วนะคะใครทายได้น้อยที่สุดก็แพ้โดนทำโทษ
งั้นพี่แพ้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> โอเคนะ
พี่จะได้อะไรแล้วพี่แพ้
เดี๋ยวผมสอนเต้น
โอ้โหคุ้มเชียร์ <laughs> บทลงโทษคืออะไรไม่บอกเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันก่อนดีกว่า
ครับผม
เออแต่เขาบอกว่า
ว่า
บทลงโทษร้ายแรงมากมีกลัวอะไรบ้างหรือเปล่าในชีวิตอะ
ไม่กลัวอะไรเลยทุกอย่างจริงๆ
จริงเหรอ พี่แก้ผ้าตรงนี้กลัวปะ
กลัว
อ้าวแล้วไหนบอกไม่กลัว เริ่มเลยดีกว่าอ่ะขออุปกรณ์หน่อยอุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะคะอีกหนึ่งกติกานะคะที่จะเพิ่มความสนุกให้กับ challenge ของเรานั่นก็คือเราต้องปิดตาเล่นใครเริ่มก่อนดีกว่าวันตูส้มเนาะ
ได้ครับ
พร้อมอ่ะตรงนี้
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อ้าว
อุ้ยเวลาออกแล้วมันสวยได้จริตกระเทยมากเลย
แพ้
หนูชนะเพราะว่านกกินน้ำ
แปลว่าพี่เริ่มก่อน
พี่เริ่มก่อนท๊อปแท๊ปปิดตาเดี๋ยวพี่เลือกวัตถุปริศนาให้ท๊อปแท๊ป เออพร้อมและวัตถุปริศนานะที่พี่เจนนี่จะเลือกให้ท๊อปแท๊ปนะเอาเป็นหมายเลขหกค่ะ
ทำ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 
โอ้ย นี่มันลื่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกมานอกกล้อง
เฮ้ ย
ถ้าพร้อมแล้วเอามือเข้าไปลูบคลำขยำทายเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันยังตกใจแทนเลย
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะมันเฮ้ย
เย้ ยาก
อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อ
อ๋อ
โอเคไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ขอตอบครับ
โอเคตอบว่า
มะม่วง
ตอบชื่อพันธุ์ด้วยไหม ไม่อยากได้ถูก
<laughs> แปลว่าถูกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องเย
เอ
่
ชนะแน่
อ่ะ มาตาพี่เจนนี่บ้าง
ใช่ครับ
แกเรียกให้พี่นะ
ผมพี่สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ลิปสติกนี่ไม่คิดจะเช็ดเลยเหรอ
แต่ไม่ได้เลอะฟันเลอะจมูกเหรอ
เอาเบอร์สามสิบครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่มีอ๋ออ๋ออ๋อเอาเอาเอาเบอร์หนึ่งแล้วกันอุ้ยเจนนี่
ไม่เชื่อหรอก
อุ้ยเจนนี่
ไม่จริงอ่ะ
อันนี้เขาเขาเอางูมาจากฟาร์มไหนเหรอครับ
ไม่จริงอ่ะลูกกระต่ายหรือเปล่า
อ่าลูกกระต่าย เดี๋ยวลองดูเอ้ยอย่าแอบดู
ไม่ได้แอบดูสักหน่อย
ลงไปเร็ว
เอาเลยเหรอ เฮ้ย
อี เจน
เฮ้ย
เฮ้ย
เจนนี่เล็บมึงทุเรศมากเลยอ่ะ เล็บน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ลงอีก
โอ้ย
ลงสิ
แกเอามือเข้ามาเหรอเมื่อกี้อ่ะ
เปล่า ไม่ได้ทำอะไรเลย
พรุ่งนี้จะแตะโดนไหมวะ
โอ้ย
พี่เจนนี่
เออ
เออโดนแล้วโดนแล้วเออ
เอาทายเลยทายเลย
เฮ้ยงุ้ยมันเป็นปุ่มเลยอ่ะ
เป็นปุ่มอะไรรีโมทไง
ข้าง
เดี๋ยว อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
อะไรล่ะครับ
ทายเลยนะ
อ่า
ตอบเนื้อไก่ค่ะ
ผิดครับเนื้อหมู
ว้าย
บ้ามัน
เนื้อหมู
อ้าว
แป๊บน่าจะเถียงเหรอว่าเป็น
อ๋อ
เนื้อหมู
จะเถียงว่าเป็นเนื้อไก่ ฮะที่บ้านเป็นมังสวิรัติหรือไง
โหแพ้ไปอ่ะตอนนี้คะแนนเลยตามอยู่หนึ่งต่อศูนย์คะแนนและต่อกันเลยนะฮะกับของปริศนาชิ้นต่อไปเดี๋ยวพี่เจนนี่จะเลือกให้ท๊อปแท๊ปต่อชิ้นที่สองของท๊อปแท๊ปแล้ว
ครับ เลือกดีๆนะ
ขอวัตถุปริศนาหมายเลขศูนย์ แปด เก้าหนึ่ง
โอ้โห
สี่ ศูนย์ ห้า จะแอบบอกทางอ้อมสักหน่อยหมายเลขแปดจ้า เอ้ยมันอยู่ๆอีกแล้วว่าเงยถ้าพร้อมแล้วท๊อปแท๊ปเชิญลูบคลำขยำทายค่ะ
แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีกลิ่นด้วยอ่ะ เฮ้ยโอ้ยแก
ทำใจก่อนทำใจก่อน
สงสารมันเลย
เฮ้ย อะไรวะ
อืม
เฮ้ยทำไมทำไม ทำไมมันอยู่ข้างบนน่ะ แต่จากกลิ่นแล้วอะเป็นปลาหมึกอะ
ไม่ใช่ใช่หรอ
รู้ได้ยังไง
อ๋อขอตอบครับ
โอ้โหตอบว่า
ปลาหมึกครับผม
ถูกต้องเย้ ท๊อปแท๊ปได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับเป็นสองคะแนนเย่แสดงว่าต่อไปพี่ต้องห้ามผิด
โอ้ยง่ายอ่ะ ใช่
มางั้นตาพี่เจนนี่เลยอ่ะท๊อปแท๊ปเลือกวัตถุปริศนาให้พี่เลย
อ่าโอเคผมเลือกเบอร์เอาเบอร์สามแล้วกันครับผมอ้าวสี่อ๋อ
แต่มันสิ
โทษเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามอ่าเบอร์สามครับพี่เจนนี่จับระวังระวังนะครับเดี๋ยวมีรถพยาบาลรออยู่ตรงนี้นะพี่เจนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะต้องเป็นยีราฟแน่เลย และพร้อมแล้วนะ
ครับผมเจอเลยครับ
โอเค เฮ้ย
มันขยับได้พี่เจนนี่จับดีๆ
จาน
โดนจานโดนจาน
อ้าวโอ๊ย
โอ้ยไม่มันคือจาน
หอยเม่นหรือเปล่ามันตามมันเป็นแหลมๆอ่ะ
โอ้ อันนี้คือตอบมาใช่ไหมหอยเม่นเนี่ย
ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอบไหมตอบไหม กำเลยกำเลย
กำแน่นๆกำแน่น เฮ้ย
จับสิวะ
กลัว
เออ
อ้าวแล้วคือแล้วคืออะไรอ่ะ
กว่าจะจับ
ไม่รู้อีก ถ้าไม่รู้มึงไปตายเลยไป
อุ้ยรู้แล้ว
มันคืออะไรพี่
ขอทายค่ะ
ไม่ให้
เดี๋ยวขอนิดนึงปู
ผิดครับถูกแล้วพี่ถูกแล้ว ถูกแล้ว
สรุปนะคะตอนนี้ท๊อปแท๊ปมีสองคะแนนพี่เจนนี่มีหนึ่งคะแนนเออสุดท้ายของท๊อปแท๊ปถ้าท๊อปแท๊ปทายถูกถือว่าชนะไปเลย
ชนะชัวร์เฮ้
ไม่จริงแพ้แน่ๆเดี๋ยวพี่จะเลือกให้ยากเลยปิดตาค่ะ
ครับ
และขอวัตถุปริศนาหมายเลขสองค่ะ
ไม่ทันหยิบเลย
ผมผมขวัญ
แม่ก่อนมาช่วยก่อน
พี่เจนนี่มันคืออะไรพี่
อ๋อเปล่าเมื่อกี้ที่พี่พี่ก็จิกรีดนี่คือกระเป๋าตังค์หาย
อ๋อตังค์หาย
เออไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
ครับ
เออ
ฝากดูหน่อยนะเดี๋ยวมา
เออ
เฮ้ย
เอาถุงมือไหม ถ้าพร้อมแล้วท๊อปแท๊ปลูบคลำขยำทายเลย
มันไม่มีพิษใช่ไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่กัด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 
มันไม่กัดผมนะ เฮ้ยกลัวกลัวแล้วเนี่ยกลัวเนี่ย
เออ
เฮ้ย
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องบิวเยอะเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มันน่ากลัวของมันเอง
เฮ้ยอะไรวะ
มันดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันมันตายยังอ่ะพี่
มันไม่ตาย
มันคืออะไรอ่ะ
แต่เบาแต่เบาแต่เบา
มัน มันอาจจะเป็นหัวใจของพี่ก็ได้
กลัว
สนุกจังเลย
ที่เราเป็นเล่นที่สนุกมาก
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยมันไม่มีน้ำด้วยอ่ะ
ท๊อปแท๊ปตัวแดงแล้วอะ
ไม่รู้แล้วว่าอะไรอ่ะ
ท๊อปแท๊ปตัวแดงแล้ว
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เยลลี่เยลลี่
จริงเหรอ
ตอบแล้ว
เฮ้ย
ตอบแล้วตอบแล้ว
พอโอเคพอ
ตอบตอบ
อ่ะพอดูท่าไม่กล้าขยำแน่ๆสุดท้ายให้ครั้งสุดท้ายแล้วทายเลยนะ
ห้า สี
สี่
่
สาม
สามสองหนึ่ง
สอง ชอบอ่ะ ทายค่ะ
มันมีขาใช่ไหมอ่ะหรือไม่มีอ่ะเนื้อไก่
เนื้อไก่ ผิดค่ะ
มันคืออะไรอ่ะมันคือ
ไม่เฉลยให้ดูเอง
มันไม่ใช่กบใช่ไหมอ่ะ
เปิดตามมาดูเอง
ผมอ่ะกลัวมากเลยอ่ะ ครั้งแรกจะตอบกบแล้วแต่แบบมันตัวของจริงเหรอ
ใช่สิ
ของจริงของจริง
ดูแต่ดูหน้ามันจะเอก
เฮ้ยมันขยับได้อ่ะ
แกต้อง
มันยังไม่ตายเหรอ
เป็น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 มองหน้ามันหน่อยมอง
เออ
ทำแล้วไม่มาไม่เอามา
สรุปคะแนนเมื่อกี้ท๊อปแท๊ปทายไม่ถูกนะคะฉะนั้นคะแนนยังอยู่ที่สองต่อหนึ่งเหมือนเดิม อันนี้ถือว่าตัดสินถ้าพี่เจนนี่ทายถูกคือชนะไปเลย
ไม่ถ้าทายถูกก็เท่ากันสิ
พร้อมไหมอ่ะ
ขอทำใจก่อน
รถเรียกรถพยาบาลหน่อยไหม
กลัวจริงเลย ของงูครับต่อไปของผมของงู
ไม่
เอาไป
อ่ะ ปิดตาแล้วนะ
อ่ะอันนี้ละกันเบอร์เบอร์เจ็ดครับ มาเบอร์เจ็ด
ไม่ใช่งูนะ
ไม่ใช่งูไม่ใช่งู
อะไรอ่ะเฮ้ย อุ้ยทำไมถ้วย
โดน เจนยังไม่โดนเลย
โดนถ้วย
อยากให้เห็นหน้าท๊อปแท๊ปมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ไม่โดนอะไร คนคนมาเป็นวนๆอ่ะ
มันมีแข็งๆด้วยอ่ะ
มันยังไม่โดนเลย
โดนแล้ว
เอามือกวนกวน
กวนกวน ตามนี้ตามนี้
วักวักขยับ วักวักลงไปหน่อย
โดนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
ยัง
โดนแล้ว
แบมือลงไปอย่างนั้นแหละแบมือเจนต้องแบมือ
ขยำ แบมือมามามาอ่า
ลงลงลง
ขอลงอีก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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ลง งุ้มมืองุ้มมือ
อีกนิดนึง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 
งุ้มมือ
ขยับค่อยๆจับ
โอ๊ย มันไม่ใช่เยลลี่โอ้ย
กำกำทำมือแบบเมื่อกี้
ปลาไหลปะเนี่ย
ทำมือแบบเมื่อกี้ใหม่แบแบแบตาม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  จับไปเลยเดี๋ยวมันหลุด
น้ำเข้าปากเลย ปลาไหลอ่ะมันคือปลาไหลอ่ะ
ถูกต้องครับ
เย้ ตอบถูกเว้ย สองเท่ากันตอนนี้เย้อะตัดสินด้วยวิธีการที่ยุติธรรมที่สุดนั่นก็คือวันตูส้ม
แล้วเล่นไปทำไม
เล่นมาตั้งนาน
วันตูส้ม
ชนะ
แพ้เหรอ
ไม่ใช่
ชนะแต่กี้พี่ออกน้ำนกกินน้ำนกนกชนะ
มึงออกน้ำอะไร
ผมออกนก
แล้วทำมือยังสั่นอยู่
ยังช็อกกับกบตัวตะกี้
คนที่แพ้วันนี้ไม่ต้องดูแลตัวเอง
อ้าวทำไมครับ
คนชนะก็ต้องมาดูแลมาทำการกรูมจากการเช้งไมลุกให้พี่ทำยังไงก็ให้สวยที่สุด
อ๋อ อ่าได้ ได้ครับ
พร้อมนะ
พอมากๆเลยตอนนี้
ขออุปกรณ์ค่ะ
พี่เจนนี่ครับผมเบื่อผมทรงนี้พี่เจนนี่มากเลยครับนี่ผมทำผมให้ใหม่
แล้วก็ต้องสวย
จะได้สวยขึ้นไง
ถ้าไม่สวยนะ
คันนี้ก็สวยอยู่แล้ว
อุ้ย คิดอะไรกับเราวะเนี่ย
อ่ะอยู่เฉย
อุ๊ย
พี่เจนนี่ครับ
พี่ดาวขำมินมาเนี่ย
เก่งมาก
มึงใช้ไฟแช็กเลยก็ได้นะจริงๆนะ ร้อนหูเลย
เอามันร้อนเหรอครับมันร้อนเหรอ
โอ๊ย
ตอนนี้ เห็นไหมเป็นร้อนแล้วอุ้ยร้อนร้อน ร้อน อ๋อโอ้สวยมากเสร็จแล้วเอ้
โอเค
แป๊บนึงนะเอากระดูกไป
เหมือน เหมือนชนเผ่าเลยอ่ะ
ไงมองกล้องสวยมากเลย
นี่โอกุตูเหรอ อันนี้ไม่ใช่โอกุตูด้วยนี่มึงเอากูตายเลยเนี่ย และสุดท้ายนะเราจะต้อง
เซลฟี่
เพื่อเป็นหลักฐานว่าครั้งหนึ่งน้องท๊อปแท๊ปได้
ทำผมพี่เจนนี่
จับกบด้วย ได้มาชวนเล่น challenge นะคะแล้วก็ฝากความศิลปะไว้ นะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอัพลงอินสตาแกรมของ GMMTV กัน
ถ่ายรูปกัน ครับ
ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว ดูร่าเริงอยากจะถามเลยสนุกไหม
มีความสุขสนุกมาก
มีความสุขตอนไหนที่สุด
จดแกพี่เจนนี่
แต่พี่มีความสุขตอนไหนที่สุดรู้ปะ
ตอนไหนครับ
ตอนแกจับกบ สนุกไหมสนุกมากไหม
สนุกมากเลยครับผม
มาอีกป่ะถ้าชวน
มาครับ
เออดีมากอ่ะน่ารักแบบนี้ให้ฝากผลงานหน่อย
อ๋อครับผมฝากซีรีส์นะครับผม U-Prince Series นะครับผมรับบทเป็นเห็ดนะครับในตอนที่สิบทิศนะครับ
อ๋อยังไม่พอยังมีอีก
ครับแล้วมีโซตัส The Series นะครับรับบทเป็นเจนะครับ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้คือถ่าย <laughs> ไม่ใช่เร็วๆนี้ on air โอเคติดตามผลงานน้องได้ช่องทางการติดต่อดีกว่าอยากจะพูดคุยพบปะเม้นหรือว่าแบบกดไลค์
อ๋อได้ครับติดตาม ไอ จี ได้ที่ ท๊อปแท๊ป underscore จิรกิต
โอเค อ่ะครั้งหน้านะคะเราจะชวนเพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนนะคะมาเล่นกันแบบมี challenge ก็ติดตามได้ทุกวันหวยออก อาจจะมาก่อนหวยออกหรือว่าหลังหวยออกแล้วก็ต้องมารอดูกันนะวันนี้ไปแล้ว
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย my friend ตารางเฮกันเลย
สร้างเฮสร้างเฮ
กล้าเข้าไปใกล้
ไปแล้ว